เดี๋ยวเราจะได้เมล็ดพันธุ์ คะน้า นะ ดูดูท่าจะได้เยอะอยู่นะเนี่ย นี่ คะน้าคะน้าเห็ดหอม ในที่สุดเราก็ได้ เมล็ดพันธุ์คะน้าเห็ดหอม มาขยายพันธุ์ต่อแล้ว แข็งแรงด้วยนะต้นเนี้ย เออ อัดอัดนมสดเข้าไปฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ เนี่ยมีอยู่ต้นเดียวอ่ะ มีต้นเดียวก็ได้ หลายเมล็ดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ เอาไปปลูกเก็บไว้ เก็บไว้ปลูกให้หอยทากมันกินเล่น <laughs> เป็นขนมขบเคี้ยว <laughs> โอ้โห ดูสิเนี่ย เดี๋ยวจะจัดการเอาสาบเสือไปหมักหมักสาบเสือที่ทำปุ๋ยหมักได้เป็นอย่างดีเลยนะ สาบเสือเนี่ยกลิ่นฉุนๆ เวลาใครเลือดออกมีดบาดนิ้ว บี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 โปะเลย มันห้ามเลือดดีๆมาก มันมีสารอะไร ที่ทำให้เลือดแข็งตัว เท่าที่จำได้แต่สรรพคุณมีเยอะ ไปแล้วฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน สวยงาม ขอเก็บภาพหน่อยสิ ตึ๊ก อืม อ่าเอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่าย อืม มันลอยดีนะ โอเค หาคลิปลงเฉยๆ แค่นี้นะ